ผมเขาบอกข้ามาที่นอนดูถูกหรอบ้าอีตามน้องเราไปเนาะช่วยอะไรอยู่แต่ไม่ต้องดีละค่ะ
โอ๊ยเสามันไม่ดี สวัสดีคุณผู้ชม ตอนนี้ขาพิการอยู่นะคะ ขากล้องยังไม่ใช่ขากู เราจะทำไข่เจียวกุ้งกันค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ไข่ใหญ่ๆ ไข่ใหญ่ดีไหมคะ ดีค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เอามาสับก่อน แต่ตุ้มจะใส่กระเทียมด้วย แล้วก็ใช้น้ำมันหมู น้ำมันหมูนะคะ จะดีกับสุขภาพตับและเด็กในท้องค่ะ นานาสวัสดีค่ะ ก่อนนะหากรรไกรมางับเอากัน หรือจะสับดี สับเอาก็ได้ อืม กระเทียมทุบกระเทียมกระเทยทุบกระเทียมค่ะ ดอกกระเด็นไป ทำไมไม่หยิบครกวะ ดอกสับเอาแล้วกัน เราจะทำกระไข่เจียวกุ้งพุงแตกเพราะว่าจะทำอันใหญ่ๆดุนๆนะเจ้าขาสวัสดีทั้งสามแสนคนและพี่สวัสดี นี่ใส่กระเทียมไปสับสับสับกระทุบแม่งไม่ออกก็ บีอีกที ไม่ได้เข้าครัวนานนะคะคิดถึงทุกคน ใส่แม่งไปก่อน สับกุ้ง เออต้องใส่กระเทียมเปิดไฟเลยดีกว่า รอกระเทียม เปิดไฟ ไข่เจียวง่ายๆนี่แหละแต่ทำให้มันพิเศษพิสดาร ใส่น้ำมันไป น้ำมันหมูกินครับเจ้าค่ะ ยังไงก็ตายเหมือนกันไม่ใช่ดี อุ้ย กุ้ง สับ ตัวใหญ่ๆเลยแดกเต็มปากเต็มคำ เอาเปลือกมันเอ้ยเอาเอาก้านเอาขามันไว้ด้วยก็ได้มันกรอบดี อืม สับหยาบนะคะสับแบบนิสัยคนนะฮะใส่สับแบบหยาบหยาบสันดานหยาบหยาบ อืมอืมอืม ช่วงนี้หยาบหยาบเป็นเยอะอ่า สับไป สับไป สับพอประมาณพอไส้แตก อืมพอจะชิ้นใหญ่อย่างนี้นะคะ ใส่จาน วันนี้แกะกุ้งมือเหม็นมากกุ้งคาวมาก อืมอุ้ยตายไข่กุ้งมันกุ้ง ไว้ก่อน นะ ดอกเปิดแก๊สระวังนะคะแก๊สไม่ออกค่ะแต่สึกเปิดแก๊สไว้ แล้วบรึบแล้วค่ะโอเคเกือบไปแล้วกูเกือบตายแล้วแก๊สเหม็นส่งไปหมดเลย สวัสดีค่ะทั้งสิบแปดท่านนะคะก็แค่ไข่เจียวค่ะแต่เราจะประหลาดก่อนยังไงคือ ตุ้มจะวิธีการทอดของตุ้มก็คือจะทำให้มันใหญ่ๆชอบของใหญ่ นี่นะฮะตะหลิวต้องใช้ตะหลิวสองอันนะเจ้าคะ ขนมปังน้ำแดงสวัสดีค่ะ ฉันลืมชื่อทุกที นี่นะฮะเอากุ้งหยาบๆโอ้หยาบไป ฉีกหน่อย อืม ตัวใหญ่เกินเดี๋ยวคนอื่นกินไม่ได้เยอะ บางตัวเต็มตัวเลยวะ อืมอืมอืม มันไม่ขาดจากกันน่ะ ฉันชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะต้องการชิ้นใหญ่ๆล้างมือก่อน จะบอกวิธีการทำไข่เจียวแบบนี้ โอ้ย วุ่นวายกับกูจริง นี่ใส่ไข่สักห้าฟองใหญ่ๆนะคะเบอร์ศูนย์นะคะอ่ากินเปลือกด้วยแล้วกันกรอบๆนะคะ ใส่ไข่ไปสักห้าฟองหกฟอง ใส่ไปเลยค่ะเยอะๆเพราะกุ้งเมื่อกี้ เยอะอยู่ ก็วิธีการทอดคล้ายๆเจ๊ไฝนั่นแหละแต่นี้เป็นเจ๊หูด กี่ฟองเข้าไปแล้ววะ ใส่เข้าไป กินตามฐานะค่ะ อืม ตีก่อนวะ เดี๋ยวไหม้ ตี อืมตีไปเลยค่ะจริงๆใช้เห็ดก็ได้นะใช้เห็ดขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะแชร์ไปแชร์ค่ะแชร์ แชร์ค่ะค่าแชร์ค่ะไม่ใช่ นี่นะตีไป ปรุงรสได้แค่รสดีก็ได้หรือชูรสหรือแค่ ซอสภูเขาก็ได้อะใส่แค่นี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะไอ้เชี่ยเยอะไปแล้วขอโทษขอโทษ แดกไปแบบโรคไตกินเลย นี่นะฮะ เปิดแรงไหมเปิดแรงใส่น้ำมันหมูนะคะน้ำมันหมูมันจะหอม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 มาก อืมเดี๋ยวตอนเดี๋ยวดูวิธีการทอดให้ดูสวัสดีค่ะ เปิดไฟให้แรง แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตาเราไฟให้ร้อน นี่กุ้งเป็นอย่างนี้เลยนะคะชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะกัดไปจะรู้ว่าเป็นกุ้งนะคะไม่ใช่เป็นกิ้งกือนะคะตัวเล็กๆอย่างนี้ไม่เอานะคะเราต้องการขนาดของมันด้วย นี่พอกระเทียมกระเทียมหอมแล้วนะคะใส่ลงไปเลย ช่วยเท่านี้เลยค่ะ อืม เสียดาย ล้างมือก่อนค่ะ เช็ดมือด้วยค่ะ นี่นะฮะวิธีการทำดูนะฮะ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  ทำไมต้องพุงแตกดูค่ะพี่มัมนี่ เราเอาพริกขึ้นมา ให้พุงตัวนี้มันแตกออกไปนี่ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ให้มันแตกออกมาแล้วก็คับพริกข้างนี้ ให้มันแตกออกมา อ่า คือมันจะแตกแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะหาที่วางจานก่อน วางตะหลิวนิดนึงเนี่ยพอมันมาแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนซูมให้ดู หีหกแล้วค่ะ โอ้โอ้ขาเป็นโต๊ะมันพิการอยู่ค่ะอ่ะดูนะดูนะ ตุ้มก็เอาอย่างนี้กลับมา พลิกกลับไปอีกให้มันพุงแตกอยู่อย่างนี้ อืม คือให้มันสุกอะแต่ให้มันเป็นแผ่นแท่งๆอืม คือเดี๋ยวตุ้มจะทำให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นแท่งๆอ่ะ ตอนนี้ให้มันแข็งนิดนึงก่อนนะคะสวัสดีค่ะกายข้าวสวยร้อนๆพอเลยใช่จ้ะสวัสดีครับพี่หมี เนี่ยพลิกกลับไป อ่า อันนี้มันแตกแน่ๆเพราะกุ้งเยอะ กุ้งเยอะ เนี่ยแล้วพอพลิกกลับเลย อึ๊บอืมเห็นไหมแตกไหมแตกไหมพุงแตกไหม อืม เพราะเราใส่กุ้งเยอะไง แล้วเราก็ดันดันให้มันเป็นแท่งๆแบบนี้ ดันให้มันเป็นอย่างนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมก็ได้ อืม บีบมันไว้ เนี่ยบีบเพื่อการให้มันไข่มันทะลักออกมาด้วยพุงมันจะแตก นี่ เห็นไหมน้ำมัน เราใช้น้ำมันหมูเนี่ยกินเยอะได้มากกว่าน้ำมันพืชธรรมดา นี่ อ่ะให้ดูให้ดูชัดๆตะแคงตะแคง อืมนี่ดันมันไว้ให้พุงแตก ข้างในมันก็จะนุ่มตรงกลางมันก็จะกรอบแล้วก็แบบน้ำที่อยู่ข้างในมันก็จะสุกออกมาด้วยนะคะ อืมเราไม่จะไม่ทอดไข่เจียวแบนๆแต่เนี้ยด้วยความที่เราใส่นี่เยอะเกินไปกุ้ง เป็นแท่งใหญ่มากเห็นไหมคะใหญ่ยักษ์ทะลักทลาย อืมกระเทียมที่ใส่กับน้ำมันหมูที่ใส่จะหอมมากนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆ พลิก เอาลงมาอืบ อุ้ยแตกเกินน่ะพุงแตกเกิน อืม นี่เห็นไหมคะมันก็จะหอมๆเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้เลย ดันมันเอาไว้ดันน้ำมันน้ำน้ำอยู่ในมันออกมาข้างในมันจะได้สุก นะถ้ากาให้มันดูใหญ่ๆก็ดันตรงนี้เข้ามา ให้มันเป็นอย่างนี้ขยับขยับนี่ก็ได้ นะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมดัน ดันเอาไว้เหมือนเราเราทำบล็อกอะ เราทำบล็อกให้มันเป็นเล็กลงอ่านะฮะ อ่า เราก็พลิกอีกทีนึงตอนนี้ไข่มันเริ่มแข็งแล้ว ไข่แข็งนะคะไม่ใช่อย่างอื่นแข็งนะคะ อ่าเห็นไหมเห็นไหม เจ๊ไฝเหรอคะนี่ไม่ใช่เจ๊ไฝนะคะ เจ๊หูดค่ะนี่เห็นไหมมันเป็นแท่งละ อืม เห็นไหมคะมันใหญ่แล้วเห็นไหมคะ นี่วิธีการแบบนี้ไข่ก็จะนอกกรอบนอกนุ่มในไส้ก็สุกกุ้งก็อร่อยเปลี่ยนจากกุ้งเป็นปูเป็นเห็ดเป็นอะไรก็ได้นะคะเป็นมังสวิรัติได้ อืมเอาน้ำมันมาราดไป เราไม่ต้องทอดน้ำมันเยอะๆด้วยนะคะทอดน้ำมันแค่นี้พอ อืม เห็นไหมคะมันจะดูน่ากิน เนี่ยน้ำมันอุ้ยน่าเอาน้ำมันมาผัดข้าวจังเลยอ่ะ เพราะว่าเป็นน้ำมันกุ้ง เห็นไหมคะมันแข็งแล้ว มันแข็งแล้วแล้วก็โอ้ยพริกอีก เนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยเอาไปปุ๊บเข้าไป อ่า อันนี้เราก็จะใส่จานได้แล้ว ยังไงดีอ่ะ อืม เดี๋ยวก่อนนะหาจานก่อนนะ มันจะใหญ่มากอ่ะ จะใหญ่ขนาดนี้เลยไอ้แตกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวพุงแตกจริง เอาใหม่ล็อก ปึ๊บ อืม นี่มาแล้วอ๋อฮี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  นี่ นี่ค่ะ พุงแตกไหมเดี๋ยวจัดจานนิดนึง เป็นไงล่ะ เป็นไงคะวิธีการ พี่ทำอะไรแล้วไม่น่ากินบ้างไหมคะพี่ตุ้ม นี่ไง ไม่น่ากินเลยอันนี้ไม่น่ากินเลยพุงแตกไหม พุงแตกไหมเนี่ยอืม เอาผักเรียงเดี๋ยวจัดจานก่อนนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูเนี่ยวิธีการแบบนี้ไปย้อนดูได้นะคะวิธีการเป็นยังไงนี่เห็นไหม มันก็จะกรอบนอกนุ่มในและข้างในแล้วแต่จะใส่นะคะอาจจะเป็นเห็ดเป็นกุ้งเป็นปูเป็นอะไรก็ได้แต่นี่ต้องทำชิ้นใหญ่มากกินกันแสนกว่าคน สวัสดีค่ะคนแดนไกลจากไอซ์แลนด์ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมันนี้มาผัดข้าวดีกว่า ผัดข้าวดีกว่า โอเคงั้นก็จากกันไปนี่ก่อนเดี๋ยวนี้ที่เหลือจะทำอย่างอื่นค่อยว่ากัน นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่เมนูหน้าสวัสดีค่ะเห็นไหมคะมันน่ากินแล้วก็เอาผักเอาอะไรจัดเรียงสวยๆก็น่ากินแล้ว พบกันใหม่เมนูหน้าจ้าแปลกแดกได้สวัสดีจ้า